Show time
โชชาม
คุณพี่บอกว่าลองชิมได้เพราะยังไม่เคยทาน
โอเคชิมดูนะคะ
มาดูซิว่าจะเป็นยังไง เอาใบอะไรก่อนนะ
เอาใบเล็กๆชิมสิคะ
อะไรก็ได้ ฮะ
ใบเล็กๆอันนี้เดี๋ยวเราไปทำจับฉ่ายผักกาดที่เขาต้มจับฉ่าย
ใบเล็กๆ ทั้งก้านเลยไหม
โอ้ยก้านมันจะแข็งไปมั้งคุณ
อ้าวเราก็ต้อง
เอาใบนี้นิดชิม
เนี่ยนะเนี่ยนะอ๋อสวย
ค่ะ อย่าชิมเยอะนะ
อ๋อสีเนาะ
งามแต่เจ้า
ค่ะค่ะ
สีสวย
แล้วแบบชิม
อ่ะชิม
ขอลาบจานด้วยค่ะ
เอาลาบเอาลาบ
หรือส้มตำก็ได้
พอ
เหมือนผักกาดหิน
เผ็ดเผ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็จะขมๆแต่มันก็จะออกหวานนะ
ค่ะ
อืม
ผักกาดเขียว
มันเผ็ดอะค่ะ
ออกเผ็ดนึงนิดนึงใช่ไหมคะ
อืม อืม
เสียงโทรศัพท์อยู่ไหนนะ
อืมกรอบอร่อย
กรอบกรอบกรอบมาก
แล้วก็เชื่อว่าเวลาถ้าเราไปจิ้มน้ำพริกหรือว่าไปทานกับส้มตำหรือลาบหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เนาะมันก็จะกลบเกลื่อนความ
จะเผ็ดเผ็ด
ขมหรือความเผ็ดตรงนี้
ค่ะ
คล้ายๆวาซาบิเลยอะ
ความเค็ม ประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
เนี่ยมันจะคิวคิว
โทรศัพท์ใคร
อร่อยอร่อย
นะ
อือหือ เผ็ด
เดี๋ยวเราไป2 โล
เผ็ดขึ้นจมูกเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
สวยขึ้นได้สวยขึ้น
มันก็
คนสวยมันก็ต้องอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> คนสวยก็ต้องแบบอะไรอะไรก็สวยค่ะ
จริงเปล่า
กินข้าวกับผักสิคะ ถึงได้สะได้สวยนี่
สะได้สวย <laughs> อุ้ยตาย คนงามมาเที่ยวผักไปเที่ยวสวนผักวันนี้มากันตั้งไกลไกล
ขอบคุณค่ะ โอ้ยแต่ใกล้ใจ
ไม่เป็นไรเนเธอร์แลนด์กับเบลเยียมเป็นพี่น้องกัน
ใกล้ใจจ้า
เนาะ โอเค
ใครชอบนะคะมาได้เลยมีไม่มากนะ
มีไม่มากนิดเดียว
แถวนี้เอง
ประมาณ3 เมตร
ค่ะ
ประมาณ3 เมตรค่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยว
นี่เราไปต้มจับฉ่ายก็ได้นะคะ
กลับไปบ้าน